สตาฟที่ทำการอบรมมาทั้งหมด2วันนี้ก็คงได้เข้าใจแล้วนะครับว่าผู้ที่เข้าการอบรมนั้นมีความพร้อมและก็ชอบในกิจกรรมเหล่านี้โอกาสต่อๆไปเราคงได้พบและก็ได้ปฏิบัติในกิจกรรมเหล่านี้ขึ้นมาอีกครั้งเพื่อจะคงความสนุกสนานและความดีคู่กับกิจวัตรการทำงานในแต่ละวันให้ได้เรียนรู้เป็นคนดีต่อไปเอาวันนี้โอกาสที่เรามาถึงจุดสุดท้ายของโครงการโรงเรียนสุจริตก็ขอให้นักเรียนทุกคนลุกขึ้นยืน นะครับ กิจกรรมตัวนี้ทำอะไรเราปล่อยเด็กกลับบ้านไหม ทั้งหมด จัดแถว ทั้งหมดจัดแถว ขอเสียงดังมากกว่านี้หน่อยครับทั้งหมดจัดแถว เตรียมร่วมทำกิจกรรมคนดีส่งท้ายอีก2กิจกรรมแล้วเราจะได้กลับบ้านกันนะครับ โอกาสนี้ก็ขอให้เราจบและปิดค่ายโรงเรียนสุจริต สำหรับค่ายเยาวชนคนดีของแผ่นดินโรงเรียนชุมชนบ้านวังเพิ่ม ในวันที่ 25 กรกฎาคม 2557 ณ บัดนี้เลยครับ
เรียนเชิญคณะคุณครูทุกท่านมายืนอยู่แถวหน้าทั้งหมดเลยนะคะกับเรียนท่านผู้บริหารด้วยค่ะยืนข้างหน้าเลยค่ะข้างหน้าเลยเรียนเชิญค่ะ ข้างหน้าเลยนะคะแล้วนักเรียนเป็นแถวที่สองนะคะสตาฟแถวที่สองเรียนเชิญท่านอยู่ตรงกลางนะคะเรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญคุณครูทุกท่านนะคะ เพราะว่าวันนี้เราปิดค่ายอย่างเป็นทางการจริงๆจะ ปีการศึกษาหน้าถึงจะได้มีกิจกรรมนี้อีกนะคะอยู่ข้างหน้าเลยนะคะเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญค่ะ
ถือ แล้วไปยืนอยู่บนลำโพงแล้วก็ถ่ายเรียงมาเรื่อยๆเดินเดินไปเรื่อยๆเดิน ไม่ต้องไปคนเดียวนะ